สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาลองเล่นเกมคาบุโตะนะผมนะ เกมคาบุโตะ พี เอส สอง นะก็จะมาลองเล่นดูบอกตรงว่าผมเล่นเกมนี้ไม่เป็นเลยสักอย่างนะขนาดกดถึงกดออกยังกดแทบไม่เป็นเลยผมนะ จะมาลองเล่นกันนะผมนะ กด โอ แล้วกดอะไรเอ่ยเนาะ ลองกดไปมั่วๆแล้วกันเนาะ กดไปมั่วๆแล้วกันนะ บอกเลยนะเพราะว่าพอเล่นเล่นไม่เป็นนะผมนะ ก็โหลดมาก็ บอกตรงอยู่ในเครื่องนานแล้วล่ะพร้อมก็อดซิลล่ากับพร้อมอุลตร้าแมนนะแต่ก็ คือเล่นไม่เป็นนะอืม ไป ลองเล่นดูกันนะกดปุ่มมั่วผมอะอ่ะ ไปลองกันในเกมครับผม <laughs> นี่คือการคนโง่เล่นนะผมนะ <laughs> นะมาลองเล่นดูครับผม ลูกกระบาดตกมานะ อืม ยังไงต่อครับผม ผมจะไม่ข้ามเนื้อเรื่องอะไรทั้งนั้นนะผมนะ ถึงจะข้ามกดข้ามยังกดไม่เป็นเลยผมนะอืมนะ โหลดมาก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ อืมแทบไม่ได้แตะเลยล่ะเออเราพูดคำนี้นะเพราะกดกดออกเมื่อกี้ผมกดออกยังออกไม่เป็นเลยนะผมนะ เวิร์มนะผมเวิร์ม แล้วไงต่อ อ๋อ อันนี้เป็นตอนแรกๆเลยผมนะ
敵に囲まれるな。各自ワームと距離を取って戦え。了解了解。
อืม อาวุธมานะ แล้วไงต่อให้ผม กด โอ มันขยับได้ปะ โอ ขยับได้เหรอ กดยิงแล้วกดตรงไหนกด X นะ โอ เป็นการฟันหรืออะไรวะ บอกว่ากดมั่วนะ บอกเลยว่าเล่นไม่เป็นนะผม กดมั่วผมอะ กดมั่วกดยับยับอะอันนี้คืออะไรเอ่ย นี่คืออะไรคืออะไรคืออะไร ผมต้มแล้วทำอะไรได้ ตอนนี้มันคงให้เรายิงศัตรูนะผมนะ เราก็ทำการยิงไปครับผม ยิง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  ไม่รู้ว่าตุ่มไหนตุ่มไหนเลยผมนะ กดไปกดไป กดยิงใกล้ๆมัน อาจจะมีการหน่วงนะนะเกมเนี้ยนะ ไม่ได้ลื่นไม่อะไรเลยครับผมนะ เครื่องผมมันไม่ลื่นนะ ปึ๊บฟันฟันได้ปะได้นะ โดดมาก็แทบไม่ได้แตะ <laughs> อืม เออ ตัวเดียวนะ กระหน่ำยิงกันแล้ว บอกก่อนเลยว่าเล่นไม่เป็นนะ พูดคำนี้ให้มันชัดๆเลยผมนะ <laughs> เปลี่ยนร่างแล้ว ถ้าเปลี่ยนร่างเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมลืมไปแล้วนะผมนะ โอ้โห full speed ไปแล้วผม โอ้ไหวแล้วผม อุ้ยไหวด้วย โอ้โหกิ้งเลยผม
作戦失敗。全員退避だ。全員退避。
แล้วก็ต่อรอนะผมนะก็จะเป็นในเรื่องต่อไปนะ ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงสี่สิบแล้วนะผมนะ โคตรร้อนเลย ร้อนทั้งวันเลยผมอากาศนะ รอผม แล้วต่อ นี่เขาตัวซิกเตอร์นะ
変身。
เทนโดสกิ แปลงร่างแล้วครับผม อืม โอ้โห ดำมืดอ่า
俺は天の道を行き、全てを司る男。
เอาแล้วเอาแล้วผมเสียงข้างหน่อย กดตรงไหนวะเนี่ย นี่คืออะไรกระโดดเนาะ อันนี้คือทำอะไรได้เนี่ย ไอ้ตุ่มสามเหลี่ยมเนี่ย อุ้ยอุ้ยโดนแล้ว ก็ฟันนะ อ๋อ นี่ต่อย มันช้านะผมไม่รู้มันช้าหรือมันหน่วงหรือมันอะไรนะผม น่าจะหน่วงอะนะ เกมนี้น่าจะหน่วงจัดแล้วล่ะ บอกให้กดสามเหลี่ยมนะ กดสามเหลี่ยม อ๋อ แพทออฟนะ <laughs> คาบุโตะหน้าหายอะ <laughs> ดำปีเลยนะ ดูดิ
ラスト。
<laughs> ดูดิดำปีเลย <laughs> นี่ โอ้โห ตรงกลางไม่มีครับผมนะ ลงเลย <laughs> โคตรแปลกอะ อืม โคตรแปลกประหลาดอะ ตรงกลางไม่มีนะ กดแบนหน่วงอะ มันช้าช้าเลยผมอะ อือหน่วงหน่วงไม่หน่วงดูเองนะ กดสามเหลี่ยมนะผม
クロックアップ。
ป๊อปอัพนะผม ป๊อปอัพ ไวขึ้นนะ อ่า แต่เราก็ยังเล่นช้าอยู่ดีนะ รู้สึกว่ามันช้านะผมนะ นี่ต่อยไป ด้วยความที่มันหน่วงๆอ่ะ ผมนี่เล่นโทรศัพท์ผมนะผมนะ ไม่เล่นในคอมหรืออะไรนะผมนะ เล่นโทรศัพท์นะ กดอีก one two three ก็คลิก เปี้ยง ตายบ่ ไม่ตายนะ อุ้ย โอ้โห ขนาดเพลงยังหน่วงอ่ะ อืมอืม อุ้ยอุ้ยถอยออกมาได้ไหมเนี่ยยังไงกระโดดอ่ะ มี ผมจะยิงได้นะน่าจะโดน pop up มันนะโอ้โหกระสุน slow นี่ชนะไปนะผม
突撃。
เดี๋ยวเล่นให้ดูอีกสองตานะมันจะมีขึ้นนะเพราะว่าสองตาสองตานะผมก็จะมาเล่นอีกสองตานะ
ワームの反応がない。
มันเหมือนเป็นเล่นเหมือนภารกิจปะอย่างเงี้ยนะผมเรื่องเรื่องอ่ะผมไม่เคยรู้จักเกมนี้มาก่อนนะผมนะไม่เคยเล่นไม่เคยรู้จักมาก่อนนะคือโหลดมาเฉยๆนะเห็นมันมีก็เลยโหลดมานะนั่นเองนี่อย่างเงี้ยครับผมนั่นคือด่านที่สองแล้วนะอ่ะร้านตรงนี้ไปนะแล้วก็เล่นอีกด่านหนึ่งก็พอนะผมนะเออมาเล่นให้ดูเฉยๆด้วยความที่ทะโหลผมผมเล่นทะโหลด้วยนะคนมันเล่นไม่เป็นนะผมเราไม่รู้จักเกมนี้มาก่อนด้วยนะครับผมมันไม่เคยดูไม่เคยอะไรเลยนะผมนะโหลดมานานแล้วนะด้วยความที่เล่นไม่เป็นก็คือไม่คือไม่เคยไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่นเลยผมนะดูมัน slow motion น่ะมันหน่วงมากครับผมนะเออ
それが俺の使命だ。
แต่ก็ไม่ได้ลบทิ้งนะก็เก็บไว้ในเครื่องอย่างนะอย่างน้อยก็มีเล่นดีกว่าไม่มีเล่นนะผมนะโทรศัพท์มันผมก็ทำได้แค่นี้แหละมันไม่ได้แรงอะไรมากหรอก
お前はその指示に従うだけか。
อืมไงต่อไฟอ่าเอ้าโอ้ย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 โคตร slow motion เลยนะ pop up อ่ะอ๋อไม่ใช่นะอันนี้มันเรียกว่าอะไรนะ pop off นี่ผม
ジャスト。
ตัวหน้าหายอ่ะไม่เป็น <laughs> ผมตัวหน้าหายนะผม <laughs> ดูหน้าดิดูไอ้เสาตรงกลางหายเลยดิ <laughs> อะไรวะเนี่ยอืมอุ้ย
クロックアップ。
pop up นะเราจะไวขึ้นนะอุ้ยอุ้ยผมมันจะลั่นได้ชั่วช้าเลยเลือกคลิกอะใช่ปะ
大丈夫。
โคตรช้านะ <laughs> ภาพใน slow motion เลยครับผม กดแบบมั่วๆตัวๆถล่มไปเลย ปึ๊บ อย่างนี้คืออะไรคือแดดเหรอ โดดกระโดดกดตัวไหนวะเมื่อกี้กดตัวไหนวะเนี่ยกระโดดอะ <laughs> ฟันไป ต่อยไป นี่คืออะไรเอ่ยป๊อปอัพอีกอะ อืออือไม่โดนเลยโดนแล้วอ้าวอ๋อไปอัพพอดี เดี๋ยวเดี๋ยวเราคลิกตรงนู้นดิไป อืม อ๋อกระโดดตรงนี้เหรอ นี่กระโดดตัวสี่เหลี่ยมนะผม ป๊อปอัพแล้วกันตรงไหนวะเนี่ยลืมแล้วผม อ้าวข้ามเลยนะ <laughs> จะมีการมีการตกนะผม โหปกติก็ใช้แล้วนะพอโดนไอ้นี่เข้าไปนะไอ้นู่นใช้ป๊อปอัพเข้าไปนี่ทำให้เราช้าไปใหญ่เลย เครื่องผมไม่ไหวจริงๆนะครับเกมนี้นะ คือจัด ค้าง อู้โอ้โหโดนใหญ่เลยโอ้โหโอ้โหโดนโดนใหญ่เลยโอ้โห ไม่ทำอย่างนี้ ฟันปิ้งป๊อปอัพมั่งตาเราแล้วผม เอาเราจะตาเรามันนอนนี่ครับผมอือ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  เลือกคลิก โอ้โหไม่โดนอีก <laughs> มันนอนไปนะผมนะ ล่วงเลย เดี๋ยวไปเล่นอีกตายนะ
ヤグルマさん、
ดูความเล่นทะโลของทะโลของผมนะ
隊長、大丈夫ですか？
เดี๋ยวบีนอนแองแมงไปแล้วครับผม มันหน่วงไปหน่วงก็ดูมันช้านะผมนะ ภาพ slow motion โดยไม่ต้องใช้ ฟีเจอร์ใดๆนะ <laughs> มีฝ่ายตรงข้ามใช้ pop-up เนี่ยยิ่งช้าไปใหญ่เลยผม ตาท้ายแล้วผมนะ อืดจัดอะ
お前の言うことは正しい。
เจอกับไอ้แมงปอนะมันเรียกเบสนะผมนะ
だが気に食わない。
เบคเบคนะไม่เรียกเบคนะ
なるほど。
ฟอย มาปิ้งปิ้ง ฟันผม อืมโดดตรงไหนวะ ออกโดดตรงนี้ลืมไปผมคอยจะลืมนะผมมันโดดตรงไหนไอ้นี่คือทำอะไรได้ ไอ้นี่ทำอะไรไม่ได้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่อ้าว ไอ้นี่ทำอะไรได้ กดกดอย่างเดียวไอ้นี่ทำอะไรได้อันนี้กันนะอันนี้กันอ๋อกันตรงนี้ นี่อ๋อเข้าใจแล้วกันตรงนี้โอ้โหโอ้โหโดนแล้วโอ้โหจะรู้เรื่อง จะรู้เรื่องก็นอนไปแล้วต่อยต่อย ต่อยไม่ได้ยิงโอ้โห ต่อยต่อยต่อยอ่าแคทออฟนะผม นี่ ผมตกหน้าหายอ่ะโอ้โห สุดยอด ปียังเอาไว้นะ ไอตัวกลางหาย อุ้ยตกไปตกไป ยิงปืนนะผม ฟันนะอีมันฟันมันฟันมันฟัน ไรเดอร์คิกวะ อ๋อป๊อกอัพนะโอ้เขาจะลืมนะผมนะ อ๋อนี่ไรเดอร์คิกอะ อืม เอาฝั่งนู้นยังไม่ได้ไอ้นี่เลยไม่ทันได้แคปออฟเลยผม ง่ายจังวะ ง่ายจังวะ เล่นกี่นาทีแล้วเนี่ย
ワームは人の心に。
เอาว่ามาเล่นให้ดูคร่าวๆวันนี้นะผมนะเดี๋ยวมาเล่นต่อเดี๋ยวนี้ save ไปนะหน้าก็เล่นต่อไปเลยนะผมนะ ข้างหน้าผมก็จะเล่นต่อจากนี้ไปเลยนะนี่เดี๋ยวก็จะ save ไปนะผมนะโอเคผม ไปผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย